รีวิว เจ้าเครื่อง Zoom รุ่น A minor 7 นะครับผม นะครับ หน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะ เรามาดูกันในนี้เขามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือตัว นะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ตัวที่เขาเรียกว่า A minor 7 นะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ เอาไว้ตรงนี้คือสำหรับเป็นที่เสียบแบบ Type C นะครับ ก็สำหรับ Samsung เป็นหลักเลยเนาะนะครับiPhone ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ผมซื้อมาใน จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เป็นของบริษัทโดยตรงของเขาเลยนะครับ แล้วมันมีอะไรแถมมาด้วยนะครับ ในนี้มันก็จะมีคือ เขาก็จะแถมเป็นตัว อะไรล่ะ ในนี้ก็จะเป็นตัว สำหรับติดตัว เคส ตัวมือถือเพื่อลองตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเสียบตรงนี้ติดตรงนี้นะครับสองที่นี้ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับผมนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นอะไรนะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับใส่ไมค์นะครับ นะครับ คือสำหรับใส่ไมค์นะครับยัดลงไป เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เดาเอาว่าคือเอาใส่ในลักษณะประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่กรองซับเสียงให้เสียงเราแบบไม่มีเสียงแบบ ไม่รู้ภาษาเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ผมจะลองมาใช้ดูนะครับผมเอาละทีนี้ก็จะเป็นการ บันทึกคลิปต่ออีกทีนึงนะครับ